ซื้อเลยลูก ซื้อเสร็จเราก็เดินอ้อมแบบนี้เลย
อะไรกันนี่ อืม
นี่หนูยืนตรงนี้เลยต่อเลยลูก
ก่อนได้เลยนะจ๊ะ ยืนขวางหน้าร้าน
นี่ไงหนูยืนตรงเนี้ย
พ่อพ่ออะ
พ่อรถหน้าร้าน
ยืนขวางหน้าร้าน
ไม่ เราอุดหนุนแล้วไง ก็ไม่เป็นไรหรอก
เขาขาย TikTok เลยลูก
แล้วไงดีจ๊ะ
นี่ไงเจ้าแรกเจ้าดัง ตลาดเซวันโกแอน TikTok
อืม
หิวระเฮ้ยเอาหิวระหิวระเฮ้ยเอาหิวระหิวระเฮ้ยเอาหิวระหิวระหิวระเฮ้ยหิวระเฮ้ยเอาหิวระหิวระเฮ้ยเอาหิวระหิวระเฮ้ย
มาชิมขนมไข่เต่ากันจ้า เจ้าแรกชื่อดังใน TikTok จ้า รับรองว่าอร่อยอร่อย มาชิมกันเด้อจ้า วันนี้ไม่สบายจ้า แอดเลยเสียงแหบจ้าทุกคน